พี่ต้นครับ
ครับ
ผมมีคำถาม
ครับ
สัญลักษณ์ของความเซ็กซี่ในร่างกายของเราเรานึกถึง
ครับ อ๋อแน่นอน backpack
backpack ใช่เวลามีเป้อยู่ข้างหลังไปเที่ยวตามต่างประเทศต่างๆ
ครับ เออ อย่าเคิม
จะมีชาวต่างประเทศ
อย่าเคิม
นี่เคยเอาใจแล้วเนี่ย
เออ
ซิกแพคเปล่า
เออใช่ซิกแพคกล้ามท้องโถเออ
โหเล่นมุกอะไรขนาดนี้ ซิกแพคครับคุณผู้ชมครับสัญลักษณ์ของความเซ็กซี่เรานึกถึงซิกแพค
ครับผม ใช่แล้ว
แต่ผมสังเกตอยู่อย่างหนึ่งครับพี่
ครับ
เวลาไม่ว่าจะเป็นท่า crunch แบบงอตัวปึ๊บเน้นๆ
เออ ถ้าออกกำลังกายหลายๆฮะ
sit up
อ่า
ซึบ หรือแม้กระทั่งท่า planking
อ่า
มีอยู่อย่างหนึ่งที่เหมือนกัน
ครับ ครับ
นั่นก็คือ
แน่นอนเราต้องใช้เสื่อปูเพื่อความสะอาด
ใช่ ถูกต้องตัวเราจะได้ไม่เปื้อนว้าย
อ้าว
แต่มีสิ่งหนึ่งคือเหมือนกันคืออะไรรู้ไหม
อ่าฮะ
มันต้องนอน
เออใช่มันต้องนอน
มันต้องนอนสงสัยครับพี่ต้น
ครับ
ทำไมทุกท่ามันต้องนอนหมดนะ
ถ้าเรามาดูเรื่องของรายละเอียดของตัวลายกล้ามเนื้อหน้าท้อง
อ่ะอ่ะผมขออนุญาตนะครับ
โอเคลายกล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ยมันมันไล่ผ้าจากไหนของช่วงชายโครงเชิงกรานเนี่ยไล่ลงมา
มันจะเป็นแนวดิ่งอย่างนี้
อ่าลงลงมาถึงเชิงกรานเลยเพราะงั้นมันมันเป็นเป็นแนวที่ที่พินตามยาวนะตามยาวเพราะงั้นท่าที่ออกกำลังกายนั้นมันส่วนใหญ่ก็ต้องออกตามยาวอย่างเช่นเราไปโหนโหนปีนตัวปุ๊บดึงตัวขึ้นอะไรต่างๆใช่ไหมหน้าท้องทำงาน
ครับ ครับ เออ ทำงานครับ
แต่ส่วนบนไอ้ที่ไม่เกี่ยวข้องมันก็ทำงาน
โอ้มันหนักด้วย
ซึ่งบางครั้งมันหนักด้วยแต่เราต้องการให้หน้าท้องทำงานเพราะงั้นพอพอมาอยู่ในท่านอนเนี่ยมันสามารถจัดวางอะไรได้ง่ายนะฮะบังคับในเรื่องของท่าง่ายท่ายากมันสามารถทำได้หมด
เออ เออ เอางี้พี่ต้น
ครับ
ผมก็เลยเกิดคำถามขึ้นในใจ
ครับ
สมมุติว่าถ้าเราออกไปข้างนอกอย่างนี้อยู่ๆจะมานอนอย่างนี้มันมันแปลกนะ
เออ
ตามสถานที่ต่างๆเงี้ยไปอยู่ไปนอนมันแปลก
เออ
เป็นไปได้ไหม
ครับ
ถ้าเราจะบริหารกล้ามท้องของเราโดยใช้ท่ายืน
อ่าฮะ เออทำไมจะไม่ได้
จริงปะเนี่ย
จริงสิ
ทำได้จริงๆนะ
จริง
ได้กล้ามท้องนะ
ได้
ที่ไม่ใช่ hanging นะไม่หนักเกินไปนะ
ไม่ใช่ อ่า
เยี่ยม
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะมีอาสาสมัครของเราครับคุณผู้ชมครับเป็นผู้ชายคนหนึ่ง
ครับ อืม
ที่ใฝ่ฝันอยากจะมีซิกแพคมานานแล้ว
อ่า
อดีตเคยมีปัจจุบันนี้ลืมไปได้เลยและล้มเลิกความตั้งใจไปแล้ว
อ่าฮะ ครับ
วันนี้เราจะไปขุดผีความตั้งใจของเขาให้มีซิกแพคกลับมาอีกครั้งหนึ่งจากการออกกำลังกายกล้ามท้องโดยท่ายืน
<laughs> ยืน
ชายผู้นั้นก็คือบุคคลผู้นี้
ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นั่นก็คือคนผู้นี้ซึ่งเป็นชายผู้นั้น
เออ
อดีตคือมีซิกแพคจริงๆใช่ไหมครับ
มีครับสมัย
ตอนนั้นเอวเท่าไหร่ครับ
อ๋อสามสิบสามครับ
ปัจจุบันนี้
สามสิบหก
อ่ะโชว์ซิกแพคของเราครับขออนุญาตครับ เยี่ยมเลย
อ่าฮะ
มันมาแบบนี้ได้อย่างไรครับน้องพงษ์
ครับ ชาบูครับชาบูครับ
ชาบูครับหรือว่าบุฟเฟ่
อ่าฮะ
ครับผม
โอ้พระคุณไปกินทำไมอ่ะ
อร่อยครับ
<laughs> พุงมีปัญหาไหมพุงมีปัญหาไหม
บางที มีครับติด
ยังไงครับ
ติดติดนะครับก้มไม่ค่อยลงมั่งหรือว่าบางทีขึ้นไม่ค่อยไหวเงี้ยครับ
ครับลองก้มตัวครับ เนี่ยติดอะไรนี่ติดพุงแล้วเหรอ
ติด รู้สึกมันก็แบบหายใจไม่ค่อยสะดวกครับ
อ่า
อ่าครับผม
เดี๋ยวลองทำท่า crunch ให้ดูหน่อยครับ นอนนอนสินอนสิคันนอนสิคุณแหม
โอเค
นี่คือ crunch
ครับ
พุงมันมีปัญหาไหมครับพี่ต้นเวลาถ้า sit up หรือ crunch
อ่าแน่นอนมันก็มีปริมาณของไขมันเยอะไงใช่ไหมใช่เพราะมันติดปุ๊บไอ้ตัวกล้ามเนื้อก็ต้องทำงานหนักมากขึ้นนี่บางครั้งก็มีเรื่องของการกระชากกระชากตัวใช่ไหมกระชากตัวเข้ามาอือฮึ
มันติด มีเหวี่ยงแล้วมีเหวี่ยงแล้วอ่า คุณผู้ชมครับใครที่มีปัญหาเวลา sit up หรือว่านอนบริหารกล้ามท้องแล้วรู้สึกติดพุง
อ่า
วันนี้เรามีคำตอบให้กับน้องผมถามงี้พี่ต้น
ครับ
ถ้าเกิดเราไม่นอนบริหารกล้ามท้องเลย
อ่า
ยืนอย่างเดียวบริหารกล้ามท้อง
อ่า อ่า
มีซิกแพคได้ไหม
ได้เพราะมันก็มีการออกแรงของกล้ามเนื้อหน้าท้องเหมือนกันออกกำลังกายเหมือนกัน
อ่า พงโอเคไหม
อือฮึ
โอเคมากครับ
อ่า
อ่าคุณผู้ชมครับถ้าโอเคไปดูซิว่าอาจารย์ต้นของเรามีการบริหารกล้ามท้องโดยท่ายืนอย่างไร เดี๋ยวเราจะเริ่มออกกำลังกายนะครับบริหารกล้ามท้องด้วยท่ายืน
ใช่
เราเอาแมทมาเพื่อเปรียบเทียบ
เปรียบเทียบมาฮะ
เปรียบเทียบท่านี้ในท่านอนท่ายืนคือท่าอะไร
อ่า
อ่ากล้ามเนื้อเดียวกันเปรียบเทียบแบบนั้นเลยเริ่มต้นครับ
ใช่ ครับเอาท่าแรกก่อนท่าซิทอัพอ่าปกติ
ซิทอัพปกติ
อ่าพงลองทำซิทอัพก่อน
คงต้องสังเกตนะว่าเวลาขึ้นมาแล้วได้กล้ามเนื้อส่วนไหนนะครับโอเค
ครับ
อ่าพงทำซิทอัพ
เพื่อจะได้รู้ว่ายืนได้กล้ามเนื้อส่วนเดียวกันหรือเปล่าอ่า
อ่าโอเคนะครับอ่าลองอ่าเนี่ยนะประมาณนี้เราเราทำของซิทอัพของเรานะครับจริงๆถ้าปกติถ้าบอกว่าซิทอัพมันต้องขึ้นมาแตะเข่าใช่ไหมมันต้องขึ้นมาแตะเข่านะครับประมาณนั้นโอเคอ่าคราวนี้เราก็มามาเป็นท่ายืนนะครับท่ายืนเนื่องจากว่าเมื่อสักครู่ถ้าเราสังเกตใช่ไหมเรามีการงอเข่าแล้ว
ขึ้นสุดไหมครับ ครับ สั่นเลยครับ ครับ
แล้วก็งอตัวนะครับเวลาที่ยืนเนี่ยเนื่องจากว่าเราเราคงไม่สามารถที่จะยืนอ่ายกเท้าสองข้างขึ้นมาได้แล้วก็เป็นลักษณะใช่ไหมไล่อ่าพงลองไล่ทำนะครับลองไล่ทำ
โอ
งองอตัว
้
งอตัวดึงเข่างอดึงงอดึง
พี่ต้นครับเราโฟกัสอันไหนครับยังไงครับ
งอดึงครับ งอตัวเราใช้เขม่าหน้าท้องงอตัวงอ งอ งอพับงอ พับ พับ พับ
ทำแบบนี้สมมุติถ้าเกิดซิทอัพทำยี่สิบครั้งท่านี้ทำกี่ครั้งพี่ต้น
หายใจออก อ่า อ่าอันนี้ก็อยู่ประมาณอ่ายี่สิบห้าถึงสามสิบครั้งนะขวาซ้ายขวาซ้ายนับหนึ่ง
เพราะอันนี้มันจะ
ขวา
มันจะต่างกับซิทอัพยังไงครับ
เราอาจจะต้องทรงตัวเพราะว่าเราเราใช้ขาแค่ไอ้ยกได้แค่ทีละข้างใช่เขม่าหน้าท้องทุกครั้งงอเหมือนเหมือนเราเรา
ทีละข้าง
ครับ
เราจะงอตัวก้มตัวเข้าหา พับตัวเข้าหาพับตัวเข้าหา
เก่งท้องอ่าแมวท้อง
พับ อ่า ใช่ สี่ สาม สอง โอเค
ซ้ายขวานับหนึ่ง
ใช่ซ้ายขวานับหนึ่ง
ครับผม
เออเป็นไงครับน้องพงษ์
อ่าเป็นไงบ้าง
ดีครับ รู้สึกได้กล้ามท้องตึงๆขึ้นมาเลยครับ แล้วอกล่างด้วยครับท่านี้เหมือนบีบอกมาด้วย
อ่า อ่าเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเราแขนแขนเราใช้นี่ไงใช่ไหมแขนเราใช้ตัวนี้
ครับ
ได้กล้ามท้องครบไหมครับบนกลางล่างครบไหมครับ
อ่า
ครบครับ
คนที่มีพุงซิทอัพส่วนใหญ่จะได้ท้องบนกับท้องกลางนะครับแต่ถ้าเกิดขึ้นมาข้างบนเนี่ยมันจะได้ท้องล่างด้วยคือขึ้นซิทอัพคือขึ้นให้สุดแล้วลงให้สุดขึ้นสุดคือลงสุด
อ่า อ่า ใช่ อือฮึใช่
แต่นี่ขึ้นสุดลงสุดแน่เพราะเรางอ
เราใช้ใช้งองอจากขาขึ้นมาด้วย
เทคนิคมีไหมครับพี่ต้นเราอาจจะผิดพลาดท่าไหน
อ่าฮะ อ่าเราเราอาจจะต้องต้องเน้นพยายามใช้เขม่าหน้าท้องเราไม่ใช่พับตัว
ครับ
เราไม่ใช่งององอเอวอย่างเงี้ยงอใช่ไหม
อ่าไม่ใช่อย่างนี้นะสมมติ
ไม่ใช่พับอย่างเงี้ย ฮะมันต้องเป็นการเขมวฮะ
แล้วก็ไม่ใช่แรปด้วย
เขมว เขมว
ไม่ใช่ยกเข่าอย่างนี้
เออฮะ
ครับ
มันมันต้องเป็นการเขมวเขมวแล้วท้องลงเขมว
แสดงว่าเริ่มต้นเราแนะนำว่าทำช้าๆ
บีบ รวม ใช่ให้ให้มันรู้แล้วก็พยายามทุกครั้งที่เราเขมวหายใจออก
ครับ
นะ เขมว เขมวพอเราหายใจออกส่วนใหญ่แล้วท้องมันจะแฟบลงนะ
ครับ
ดึงเขมว
พร้อมยกพร้อมยกขึ้นมายกขาขึ้นมา
เขมว อ่าออกแรงไปพอดี
อ่าใช้ท้องยกขาขึ้นมา
ครับ
อืม
ครับ แล้วทำไมรู้สึกว่ายืนทำแบบเมื่อกี้เนะครับ
อ่า
รู้สึกทำง่ายกว่าท่านอนนะครับ
โอเคอ่าตรงตรงท่านอนอ่ะเนื่องจากว่าถ้าท่านอนอ่ะพอท่านอนปุ๊บมันมันไม่ตัดในไอ้กล้ามเนื้อที่ตัวช่วยออกใช่ไหมเรานอนปุ๊บเราบังคับให้ตัวหน้าท้องต้องพยายามออกแรงแต่ตัวเนี้ยพอเราอยู่ในท่าท่ายืนปุ๊บมันมีตัวอื่นที่เข้ามาช่วยอย่างเช่นการพับสะโพกเข้ามาช่วยงอตัวเข้ามาช่วยใช่ไหมเมื่อตัวนี้มันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันสบายขึ้นมันง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้ามันนอนปุ๊บมันจำกัดอยู่นะใ
เออนี่สำคัญนี่สำคัญ ทำงานอย่างเดียว
ครับ
ห้เราต้องบังคับให้หน้าท้องขึ้นอย่างเดียวซึ่งซึ่งในกรณีที่คนที่มีน้ำหนักตัวเยอะหรือคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายเนี่ยบางทีกล้ามเนื้อหน้าท้องเขายังไม่ชินเขายังไม่แข็งแรงเลยมันก็ไม่พร้อมที่จะขึ้นมาได้เออมันก็หนักเกินไป
ครับ น้ำหนักไม่พอ นะครับ
ท่าต่อไปครับ
อ่าต่อไปเราเคยทำแพลงไหมท่าท่อนไม้อ่าลองทำให้ดูนะครับ
ใช่ครับ
โอ้เหมือนท่อนไม้มากเลยอะ
เออยังยัง อ่าเหยียดยืดอันนี้ก็เป็นลักษณะของการที่เหยียดยืดกับไอตัวหน้าท้องให้ค้างไว้มีการทำงานค้างไว้
คนที่มีพุงจะติดอย่างเงี้ยคุณผู้ชมครับจะมีน้ำหนักถ่วงอยู่ที่
อืม อ่า
อยู่ที่ตรงกลางแกนลำตัวเยอะมากทำให้มีปัญหาปวดหลังได้
ตัวหน้าท้องมาก มันเลยทำให้หลัง หลังอาจจะต้องแบกภาระเยอะอ่าฮะ
อ่า อ่าคนที่ทรงแบบตัวใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วอ่าจำได้พอครับ
อ่า อ่าคราวนี้ลุกขึ้นมายืน
ต่อไปยืน
อ่าคราวนี้เราให้หันหน้าหาพี่บ๊วยนะครับ
ครับผม
เคยเล่นโยกแยกไหมเราพยายามยืนปล่อยตัวตามสบายนะ
ครับ
เดี๋ยวอาจารย์จะผลักไปหาพี่บ๊วยพี่บ๊วยก็จะผลักกลับมาปล่อยตัวตามสบายมากที่สุด
เดี๋ยวทำไงครับพี่ต้นมือยังไง
แล้วมือมือทำไงครับ
อ่าใช้มือเราเอานี่ไปไปแตะแตะปกตินะ
จาก planking ที่เรานั้นนะครับเราใช้เป็นมือเพื่อนผลักแทนนะครับ
อ่า อ่าครับมีแรงผลักจากข้างหลังเราก็เออโน้มอ่านะปุ๊บ
เบาๆก่อนโอเค แล้วเราจะต้องเก่งยังไงครับน้องพงษ์ต้องเก่งไงครับ
เขา อ่าต้องพยายามเขมวหน้าท้องยืดตัวให้ตรงฮะหน้าท้องยืดตัวให้ตรงปล่อยตัวตามสบาย
ได้ทองไหมรู้สึกได้ทองไหม
ใช่นั่นละนั่นละปล่อยเชื่อเชื่อใจคนผลักไม่
ได้ครับ
เออ
เป็นไรเชื่อใจคนผลักอ่า เชื่อใจคนผลักเออ
โอ้ยได้แล้วมันได้ไหมได้ไหมอยากรู้
เชื่อใจคนผลักเชื่อใจคนผลัก
ได้ครับ
ทำอย่างนี้กี่ครั้งพี่ต้น
นะถ้าใหม่ๆก็อาจจะเป็นประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้งนะครับนะใช่
มันจะ สมมติถ้าพี่ปล่อยอย่างนี้ได้มากขึ้นไหมเก่งอย่างนี้ได้มากขึ้นไหม
อ่า
ได้ครับ
เออเออตัวสั่นเลย
อ่า ใช่ใช่เพราะมันเป็นการเก่งค้างไว้
ไอ้โทรศัพท์เข้าเปล่า โอ้ไม่ใช่ครับท้องครับท้อง
เก่งค้างไว้อ่าเก่งค้างไว้เห็นไหมเก่งค้างไว้
พงเป็นไงบ้างพง
เก่งท้องมากเลยครับ
แล้วไม่ใช่แค่พงได้เดี๋ยวพี่ก็ได้ด้วยนะเนี่ย คุณผู้ชมทำสนุกมากเลยถ้ากันเล่น
เก่งค้างไว้
อยากลองขอลองหน่อยขอลองหน่อยขอลองหน่อย
ครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวคว่ำแล้ว ไม่ได้สูงโอ้โหหน้าแหกเลยเนี่ยไม่เอาดีกว่า ไม่มองไม่ไว้ใจเลย หนึ่งสอง
อ่าตัวตรงๆปล่อยตามสบาย
อ๋อ
ตัว
อาจารย์ผลักมาแรง
โอ้ย
ตรงๆปล่อยตามสบาย
มากเลยนะครับ
โอ้ยเอ้ยมันได้มันได้งี้มันได้มันได้จริงเพราะเรา
ตอนลงเขมวไว้ครับ
คนคนคนที่เรานั่นคนที่อยู่ตรงกลางเราต้องเกร็งลำตัวไว้
ใช่ใช่
การเกร็งลำตัวปุ๊บเนี่ยหลังไม่ทำงานด้วยเพราะว่าเพราะมันเกร็งที่ท้อง
ทำไมแล้วเนาะ อ่า
แล้วเราเกร็งที่ท้องตลอดเวลา
ใช่ครับ
อ่า
อาจารย์ผลักแรงจังเลยครับ
เฮ้ยสนุกอ่ะ เพราะคนอยู่ตรงกลางต้องเกร็งกล้ามท้องจริง
ใช่ครับ
พงเหนื่อยไหม
เหนื่อยเหมือนกันครับ
เพราะรับพี่ก็เหนื่อยด้วยเออเหงื่อออกเป็นไรแล้วครับคุณผู้ชมครับ
อ่า
ต้องหา partner
อ่า
ต้องหาคู่ซ้อมด้วย ประมาณอย่างน้อยสามคน
แล้วก็แล้วก็ ใช่ใช่แล้วก็แล้วแล้วก็อย่างที่บอกว่าเออคนที่ทำอยู่เนี่ยต้องเชื่อใจพอสมควรถ้าเกิดเราเราไปฝืนแล้วเอ้ยเราไม่กล้าไปอะไรเงี้ยมันมันก็ไม่ได้อะไรละอ่า
สลับกัน มันจะได้กล้ามในส่วนอื่นแล้ว
ใช่เราก็ต้องพยายามทิ้งตัวไปจริง
เคล็ดลับสำคัญคือเกร็งตัวแน่นๆแล้วเขม่าท้องไว้
ๆทำไมหน้าท้อง
เขม่าท้องตลอดเวลา
แต่โดยแต่โดยหลักอะคนโดยทั่วไปอะเวลาที่เราเราต้องการออกแรงหรือว่าเราต้องระวังตัวหน้าท้องมันจะโดยอัตโนมัติอยู่แล้วมันจะพยายาม
ทำงาน หดอยู่แล้ว
เกร็งไว้อยู่แล้วหดอยู่แล้ว
แล้วเป็นไปได้ไหมครับถ้าผลักกำแพงก็ได้ไหมครับ
อ่าผลักกำแพงก็ได้ถ้าถ้าอ่าสมมติว่าเป็นกำแพงอ่าเห็นไหม
ครับ
นี่เป็นกำแพงใช่ไหมของอาจารย์ยืนเฉยๆนะกำแพงต้องยืนอยู่เฉยๆเออ
อ่ะ
ครับผม
เห็นไหมอาจารย์ก็ใช้เนี่ยดันตัวฮะ
อ่าอ่า
อาจารย์ดันตัวขึ้นลงเนี่ยดัน ดันขึ้นลงฮะขึ้นลงดันขึ้นลงเนี่ยอาจารย์ทำเองของอาจารย์นะฮะอาจารย์ทิ้งนะแต่อาจารย์ไม่ไม่ได้ออกแรงผลักนะอาจารย์ใช้ฮะเข้าตัวนะครับอาจารย์เหยียดขึ้นขึ้น
ได้ครับ ครับ
อ่ะเพราะถ้าถ้าผลักคืออาจารย์ต้องผลักไปอย่างนี้นะแต่
อ้าว เออเออเออ ท่าต่อไปครับ
อ่าท่านี้เป็น air bike ใช่ไหม
Air Bike นี่ King of Six Pack เลย
มัน อ่าใช่มันก็เหมือนเหมือนเหมือนเราเอ่อเหมือนเราขี่จักรยานใช่ไหมนะไล่ขี่จักรยานไล่สลับขวาซ้ายไล่สลับงอขึ้นขวาซ้าย
มา อ่า
ไล่สลับขวาซ้าย
น้องพงษ์ทำไม่ได้แน่นอน เพราะว่าติดพุง
อ่าฮะ อ่าเพราะงั้นเราก็
ยืน
ยืนพอยืนง่ายมากเลย
ทำยังไงครับ
ครับ
เราสลับขวาซ้ายไง ไล่ดึง สลับบิด ศอกหาเข่าด้านนอก
ศอกแตะครับแต่เอาแตะ
ศอกหาเข่าด้านนอก
พงใจเย็นครับพงพยายามเน้นหน่อยอ่าให้ติดหน่อย
บิด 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 อ่าบิดต่อเนื่องบิด
พงพยายาม ศอกให้โดนครับศอกให้โดนเข่าใจเย็นอ่านั่นน่ะนั่นแหละ
ผมพยายามบิดจากตัวพอผมผมผมดูอาจารย์นะอาจารย์ไม่ได้ไม่ได้ไปจากนี้นะ
ครับ ครับผม
บิดจากตัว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 อ่าฮะ บิดจากตัวอ่า
คือศอกอ่าถ้าแสดงว่าน้องพงแต่ไม่โดนแสดงว่าติดพุงเหมือนกัน
ใช่
ใช่ครับ
แต่เท่าไหนเท่านั้น
ไปให้ได้มากที่สุดฮะ
โอเคล็อกศอกไว้
อ่ากลาง
แต่แต่แต่พอครับแต่โอเคล็อกศอกไว้ไปบิดจากตัวไปเออนั่น
ครับผม
เออดึง
แหละ ได้ไหมได้ทองไหม
ดึงเข่างอตัว
ได้ครับ
มา
ใช่ดี
ได้ด้านข้างนะครับ
อ้าวสักยี่สิบครั้ง ขึ้นช้าก่อนได้ช้าก่อนได้หายใจออกบิด ยก
โหยากนะ
ยกบิดยกบิดฮะบิดจากลำตัว มามาบิด
มันไม่ใช่ได้แค่กล้ามท้องด้านหน้าใช่ไหมพี่ต้น
ใช่เพราะมันเป็นด้านข้างเพราะเรามีการบิดตัวใช่ไหมเพราะงั้นไอ้ตัวที่อยู่ด้านข้างเนี้ยไอ้ตัว oblique อ่ะได้ด้วยทั้ง
oblique
external internal ใช่ไหมครับ
เพราะมันบิดตามแนวกล้ามเนื้อเลยเออ
ก็ได้ ใช่ เพราะงั้นมันก็จะมีด้านข้างที่เพิ่มเข้ามาส่วนเวลาที่เราดึงขาเรามีการพับสะโพกอันนี้ก็เป็นส่วนของด้านล่างอยู่แล้วฮะเพราะงั้นมันก็ใ
ครับ ครับ
ท้องล่างอยู่แล้วอ่า
ช้หมด
เป็นไงน้องพงษ์
ตึงครับได้รู้สึกได้ด้านข้างเยอะกว่าด้านหน้าด้วยตอนนี้
ตึงไหม เออเออ
อ่า
ครับ
สิ่งสำคัญนะครับคุณผู้ชมครับประโยชน์ของการยืนบริหารกล้ามท้องก็คือว่ามันใช้พลังงานเยอะกว่า
อืมเพราะเราต้องทรงตัว
ครับ
ใช่ไหมเพราะงั้นการเผาผลาญของร่างกายมันก็ต้องมีมากขึ้น
อ่า
ซึ่งถามว่าทำไมถึงเลือกให้กับน้องพงษ์เพราะน้องพงษ์ต้องการที่เรื่องของการ
เผาผลาญ
เผา
ลดเผาผลาญ
พลังงาน
ผลาญ
พลังงาน
อ้าวท่าต่อไปครับ
นะ อ้าวถ้าต่อไปคราวนี้จะเป็นด้านข้างแล้ว
ครับ
อ่าถ้าพงษ์เคยเห็นใช่ไหมอย่างเวลาที่บางทีเรานอนเราบอกว่าเอ้ยเรามีอ่าด้านข้างอ่า
side plank ครับ
อ่า
ใช้แพง
อ่าเป็น side plank จะเป็น side plank หรือเป็นงออ่างองอตัวด้านข้างพวกเนี้ยนะนะเราไล่เข้ามานะครับ
โอ้โห
เรามีการยกสะโพกขึ้นนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ยกเหยียดยืดขึ้นนะครับทีนี้ถ้าเป็นลักษณะของท่ายืน เราจะทำยังไง
ทำไงครับ
เราง่ายมากเลยเราก็คือด้านข้างเหมือนกันนะครับลองไล่ดึงนะครับ
เอ้ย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 โอ้ชอบอ่ะ
ดึงเข้าหายืน ดึงเข้าหาเข่าเปิด
เอ้ยชอบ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 
ดึงเข้าหาดึงเข้าหางอดึงเข้าหา
เฮ้ย
อ่าพับเข้าหา
ลุงลุงชอบลุงมากเลยอ่ะ
ครับ ชอบท่าพอไม่ต้องชอบผม
อ๋อโอเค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 ครับ
เอามาอ่าลองมือแตะท้ายทอย
ครับ
นะครับเข่าออกด้านข้างฮะศอกหาเข่างอ
ครับ
เข่างอ
แล้วมืออีกข้างครับอาจารย์
มือเราเท้าเอวได้นะครับหรือว่าปล่อยลงก็ได้นะครับ งอจากด้านข้างงอ งอ
ประเด็นสำคัญคือเราเกร็งกล้ามเนื้อส่วนที่งอนะครับที่หดนะครับ
งอ อ่าแล้วก็งอลง อ่าใช่
ครับหดตัวเข้าไปครับ
ใช่งอดึง
เป็นผมนะผมจะเอามือจับไว้ข้างนี้เพื่อให้รู้มันงอให้เลย
ให้ให้รู้สึกว่า กล้ามเนื้อทำงาน
อ๋อ
เพื่อจับมันจะได้โฟกัสได้ง่าย
ครับ
อ่าได้อ่าฮะงอ
และงอค้างไว้นี่มันจะโดนสุดๆเลย
งอ ใช่เพราะมันก็เป็นการเป็นการให้ให้มันสั้นเข้าใช่ไหมหดตัวเข้าหากัน
ครับ
หรือบางคนถ้าเกิดเรามีความรู้สึกว่าโอ้โหมันได้พื้นที่น้อยฮะเราอาจจะใช้เหยียดเลยฮะเหยียดแขนขึ้นเหยียดมือศอกดึงมาเหยียดดึงยืดงอ
โอ้โห โอ้เพิ่มความยากมากขึ้น
ยืดงอไล่เข้ามานะครับก็จะเหมือนกับเมื่อ
ครับ
เป็นไงสักยี่สิบทีมาพงมา
สักครู่ ยี่สิบที
ผมมองหน้าเลยครับโอเค
มาครับได้ครับ
ลง ลง
เท่าไหร่สี่
ลง
ห้า
ลง
หก
ลง
เจ็ด
ลง
แปด
ลง
เก้า
ลง
สิบ
ลง
เจ็ด
ลง
แปด
ลง
เก้า
ลง
สิบแปด
ลง
ยี่สิบครับผมยี่สิบเอ็ดแถมให้ทีหนึ่ง
อ่า
<laughs> สุดยอดเป็นไง
อ๋อ
ดีครับผมได้ก้นด้วยครับ
จะเห็นนะว่าน้องพงษ์นี่ปากซีดเลยเหนื่อยหอบ
จ้าครับผมเราใช้คู่กัน อืมอืม
ใช้พลังงานเยอะจริงๆครับคุณผู้ชมครับอันนี้มีเทคนิคส่วนตัวไหมเวลาที่ทำไปยี่สิบทีน้องพงษ์ต้องรู้สึกไม่เหมือนกันแน่นอนเพราะในการทำตลอดยี่สิบทีเนี่ย ทำทีห้าทีแรกจะเป็นแบบหนึ่งถึงสิบทีจะเป็นอีกแบบหนึ่งสิบทีสุดท้ายจะเป็นอีกแบบหนึ่งมันเป็นยังไงครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยห้าทีแรก
อืมอารมณ์ความรู้สึกมันจะแตกต่างกัน
ห้าทีแรกยังยังเกร็งค้างพอได้ครับยังแบบ
ช่วงปรับ
รู้สึกว่าปรับเอ่อเอาขาลงเร็วขึ้น
อ่า
ยังยังแบบทำให้มันรู้สึกมีขั้นเวลาได้ควบคุมได้ง่ายกว่า
ควบคุมได้ง่ายควบคุมได้ง่ายอืม
แต่พอเหนื่อยเพิ่มขึ้น ก้นเริ่มใช้มากขึ้นกล้ามท้องเริ่มใช้มากขึ้นก็คือต้องทำเร็วขึ้น
อ่า อ่า
แต่ท่าต้องได้เหมือนเดิมต้องเท่าเดิม
อ่า
ถ้างั้นตอบโจทย์ว่าถ้าเกิดน้องพงษ์บอกปวดก้นแสดงว่าใช้กล้ามเนื้อส่วนอื่นมาช่วยละ
ใช้ส่วนของสะโพก
ครับ
อ่า
ซึ่งซึ่งซึ่งถามว่าในในแง่ของของกรณีนี้ในกรณีของคนที่ลดน้ำหนักหรือว่าคนที่มีปัญหาเรื่องของไอ้ตัวหน้าท้องเนี่ยกล้ามเนื้อหน้าท้องก็ยังไม่แข็งแรงเพราะงั้นมันเป็นไปได้ที่เขาจะใช้ส่วนอื่นเข้ามาช่วยเยอะใช่ใช่
อ่า ไม่เป็นไร ไม่ต้องกังวลไม่เป็นไรนะครับ
อ่า พอไปอีกสักพักหนึ่งแล้วตัวนี้มันก็จะเริ่มแข็งแรงขึ้น อันนี้จะเป็นเหมือนกับที่เราเตะนะครับ เป็น scissor นะครับกรรไกรใช่ไหมเราใช้ปกติเรานั่งนะเรา
กันไกล
ครับ
ไล่เตะเตะขาขึ้นลงนะครับเตะขาขึ้นลงนะครับแต่ทีนี้ถ้าเวลาเรายืนใช่ไหม เราจะเตะขาเราก็คือง่ายๆเลย
เออ
นะมือขึ้นมาระดับ ไหล่นะครับเตะขาขึ้นลง
โอ้
เตะขึ้นลง
อันนี้รู้สึกว่าหนักกว่านะ
เตะขึ้นลง เตะขึ้นลง <laughs> เตะขึ้นลงแขนเหยียดยืดไป
โอ้โห
ระดับไหล่ เตะ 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 เตะ
ครับ
เอาเตะ
เข่าตึงไหมพี่ต้น
แขนเหยียดยืดจริงๆแขนแขนไม่ต้องลงไปหาขาแขนอยู่กับที่แขนอยู่กับที่ แขนอยู่กับที่ พับตัวงอตัวงอเหยียดขาขึ้นงอ
มันสนุกตรงงอตัวนะพี่ต้น
เออ
เหมือนคั้นตลอดเวลานะครับอาจารย์
นั่นละขึ้นงอ
โอ้ท่านี้มัน
งอ งออ่าฮะ
อันนี้เมื่อกี้เราทำเราเตะขึ้นไง
อ่า
ขึ้นสุดลงสุดอย่างเงี้ย
อ่า
มันได้กล้ามท้องอะไรเป็นพิเศษแตกต่างจากท่า
โดย
scissor เมื่อกี้ครับ
อ่ามันมันก็คือในส่วนของไอ้ไอ้กล้ามท้องหน้าท้องส่วนล่างไอ้ช่วงที่มันเกาะของช่วงของไอ้
อ่า ใต้สะดือ
อ่าใช่ละไอ้ตัวเชิงกรานขึ้นมาเนี่ย ตรงนี้
eight pack
นั่นละตรงนั้นละ
ปกติคนอยากได้ six pack อันนี้ eight pack
อ่าฮะ อืมมันก็จะมีการทำงานที่มากขึ้นนะครับ
อ่า
แล้วแล้วแล้วสังเกตพอพอเราอยู่ในท่ายืนเราจะทำได้ง่ายขึ้นไงใช่ไหมทำแล้วท่าเนี้ย บอกเลยตรงว่ามันไม่ได้ง่ายๆมันก็เหนื่อยเหมือนกันใช่ไหมถ้าถ้าเราลองเตะเราลองดูนะเพราะมันเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ใช่ไหมนะครับ
เหนื่อย ครับเหนื่อย อยากให้มันสนุกมากขึ้นได้ไหมครับพี่ต้น
โอ้ได้แน่นอนเลยคราวนี้เอาเดี๋ยวให้พงยืนดูก่อนบ๊วยเตะพี่
ยังไงครับ
อนุญาตให้เตะพี่แต่เตะที่มือ
อ๋อ
ท่ามา อ่าลักษณะมา
แทนที่จะเป็นมือเราเอง
ใช่
เป็นมือเพื่อน
อ่า
เพื่อนจะได้ท้าทาย
อ่า
หรือเรียกว่าแกล้ง
อ่าอ่าเตะมา เตะไล่สลับเตะมาเตะ
โอ้โห โอ้โห
เตะมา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 
ต้น โอ้โห โอ้โห
เตะมา
แล้วเตะอันนี้คุณผู้ชมครับคอยดูดีนะครับจังหวะเมื่อกี้ผมจับตัวเองได้คือพอยกสูงขึ้นผมหงายหลังเพื่อช่วย
เออ
ไม่ได้นะครับเราต้องงอตัว
อ่าต้องพยายามให้ตัวอืมน่ะมา
โอ้โห
มาไม่แอนหลังอ่างอตัวงอมา
เพราะงอตัวมันจะได้กล้ามท้องถ้า
งอมา งอมา งอมา
ถ้าแอนหลังยิ่งง่ายแอนหลังยิ่งง่าย
งอมาอ่า งอมาเออ
แอนหลังยิ่งง่าย
มาตัวตรงงออึบมา
แต่ถ้าเกิด นี่
มา มา มางอมา
มาโอ้ยได้เตะออต้นเว้ยโอ้โห
มา มา มา
โอ้โห
มา
โอ้โห โอ้โห
มา
โอ้โห
มาอ้าวผมอยากรู้ว่าเป็นไง
โอ้ย สุดยอดอ่ะ
อ้าวพงมาลองดู
ครับผม
นะครับอ่าเอาแค่นี้ก่อน
พงเตะพี่ดีกว่าฮะฮะ
อ่า
มาพร้อมมา
โอเคครับ
มา
พร้อมนะครับ
พร้อมเลย เฮ้ย งอตัวไอ้โดน
ไม่ถึงเลยครับ
ไอ้โดน
ขึ้นมา
ไอ้โดน งอตัว
งอตัวงอตัวอ่า
งอตัวอีก
งอตัว
ไอ้โดน
พับตัวพับตัวเข้าหากัน
พับตัวเยอะ
พับตัวหากันเออพับตัว พับตัว
พับอีก
พับตัว พับตัว
พับอีก
พับตัว
เฮ้ย
พับตัว
ครับผม ตึงครับ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ได้ครับ
เออ
เหมือนต้องหดตัวตลอดเกร็งกล้ามท้องตลอดเวลาเลยครับ
นุก ผู้ชมจริงแล้วเราใช้ความสนุกพาไปนะ
ครับ
อืม
มันสนุกจนลืมความเจ็บปวดไปสุดท้ายพอเล่นเสร็จปุ๊บ
อืม เพลิน
ตึงครับ
มันมีความ
ได้ครับผมได้จริงๆ
เออ
อ่า
เอาละครับ
ครับ
ถ้าเมื่อกี้สนุกแล้วมีสนุกมากกว่านี้
ครับ
advance มากกว่านี้อีกไหม
มากกว่านี้พอคือ
เตะเพื่อนแล้ว
ฝากไว้แล้วใช่ไหม
ครับ
คราวนี้ขอเตะตัวเอง
เฮ้ย คนบ้าละเตะตัวเอง
ก็หมั่นไส้อะหมั่นไส้หมั่นไส้
เฮ้ยมันเหมือนวีวีซิตเลยอะ
ใช่ใช่ไหมเราเราก็ไล่ขึ้นเฮ้ยก็ขึ้นไล่ขึ้นไล่
โอ้โห ทำอย่างนี้สักยี่สิบทีดิพี่
โอ้โหเหนื่อยครับ
โอ้เหนื่อยนะคุณผู้ชม
ใช่เพราะว่ามันมันมีการเรื่องของการกระโดดด้วยใช่ไหม
โอ้ย
งอตัวพับตัวกันมาด้วย
ไม่ยากยากยาก
งอตัวตัวมาด้วย
คุณผู้ชมไม่ยากนะ
เป็นการทำงานร่วมกันบนล่าง
โอ้โห
ใช่ไหม ร่วมกัน
เออมันเริ่มมันเริ่ม
อ่า
ต้องซ้อมซ้อมบ่อยๆคุณผู้ชมครับจะเห็นได้ว่าในการทำแต่ละท่าเนี่ยขึ้นอยู่ว่าความท้าทายความคิดสร้างสรรค์ของเรา
ใช่ อืม อืม ใช่
ทำให้มันเป็นเกมเอาความสนุกนำสุดท้ายกล้ามท้อง
อ่า
และกล้ามเนื้อได้มาเอง
อ่า แล้วก็เรื่องของความพร้อมด้วยใช่ไหมอย่างบางคนเราบอกว่าเขาดูทำเหมือนง่ายๆแต่จริงๆเขาปูพื้นฐานพื้นฐานเขามีอยู่แล้วเขาก็เออทำได้
โอ้ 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 แนะนำก็คือว่าค่อยๆจากน้อยไปหามากจากง่ายไปหายากดีกว่าอ่าเคลียร์
อ่า ใช่ใช่ใช่ปลอดภัย
เอาละครับน้องพงษ์
ครับ
ครับผม
สุดท้ายเรียบร้อยแล้ววันนี้มายืนบริหารกล้ามท้องประทับใจท่าไหนเป็นพิเศษไหมครับ
อ่า air bike ครับผม
air bike ออกที่นอนใช่ไหมแต่ถ้าเกิดยืนแล้วเรียกว่าท่าอะไรพี่
ที่นอนแล้วก็ศอกหาเข่าอ่า standing ใช่ไหม elbow to knee ใช่ไหม
ไหนทำให้ดูครับ ทำไมถึงประทับใจครับ
ครับรู้สึกว่าได้เกร็งเข้ามาแล้วก็ได้ด้านข้างพร้อมกันในครั้งเดียวแล้วก็
อืมเพราะมีการบิด
ได้การทรงตัวด้วยครับผม
อ่า balance
แสดงว่าทางน้องพงษ์เนี่ยปกติไม่ค่อยได้เล่นแล้วรู้สึกว่าได้กล้ามท้องด้านข้างใช่ไหม
อ่าเรามีความรู้สึกว่ามีนะ
พอทำหน้านี้มันรู้สึกมัน
อืม
มัน มันมันอึดอัดแล้วมันมันตึงพอดีนะ
มันมีการ ด้านข้างอืม
ครับ
อ่าแล้วก็วันนี้ได้มาลองซ้อมยืนการออกกำลังกายกล้ามท้อง
ใช่ใช่
ครับ
รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกเผาผลาญกว่าเวลาที่นอนเล่นนะครับ
อ่า
อ่าอ่า
รู้สึก
อ่า
ใช่
เหงื่อจะออกเยอะกว่าแล้วก็ได้กล้ามเนื้อรวมๆด้วยนะครับ
อ่าเคล็ดลับอยากเร็วกว่านี้ไหม
อ่า
บอกคุณผู้ชมด้วยนะครับ
คุม
ถ้าอยากเร็วกว่านี้อยากเร็วกว่านี้คือเลิกกินบุฟเฟ่ครับ เพราะกินบุฟเฟ่ต์มันจะมี mindset ของเราคิดว่ามันต้องกินคุ้ม เพราะฉะนั้นเราเลยกินปริมาณเยอะไง
เวลาที่เล่น
เคลียร์
เคลียร์
วันนี้ขอบคุณน้องพงษ์มากครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
มาช่วย
อาจารย์ครับ
ครับครับ
ออกกำลังกายของเรานะครับ ในการยืนบริหารกล้ามท้อง และที่สำคัญเราก็ต้องขอบคุณด้วยครับ อุทยานธรรมชาติวิทยาสิรีรุกชาติ มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำรวมถึงคุณผู้ชมสามารถติดตามของเราได้หลายช่องทางด้วยกันไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ กด subscribe ติดตามใน Mahidol Channel เลยนะครับ รวมถึง Facebook Mahidol Channel ถามตอบได้เลยในนั้นนะครับ รวมถึงเว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท Mahidol Channel วันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สุขภาพของคุณแข็งแรงขึ้นอยู่กับตัวคุณเองนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ